สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปริมใน Want to Know นะคะ วันนี้ปริมมีคดีของหนูน้อยวัยห้าขวบ นามว่า Isabella Nardoni มาแชร์ให้กับทุกคนได้รับฟังกันค่ะ คดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจในบราซิลคดีหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ จนผู้คนต้องออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับหนูน้อยรายนี้กันเลยล่ะค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปอย่างไร ไปรับฟังกันเลยค่ะ คดีที่ปริมนำมาแชร์ให้กับทุกคนได้รับฟังกันในวันนี้ มันเกิดขึ้นที่รัฐเซาเปาลู ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิล เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศ และเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านอุตสาหกรรม มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจของบราซิล พูดให้เห็นภาพชัดเจนก็คือ แค่เพียงรัฐนี้รัฐเดียว มีค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือ จี ดี พี อยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และจุดเริ่มต้นของคดีในวันนี้ มันเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที มีชายคนหนึ่งโทรเข้ามาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีเด็กคนหนึ่งตกลงมาจากตึก ขณะเดียวกันนั้น แอนนา แคโรไลนา โอลิเวรา ซึ่งต่อไปนี้ปริมจะขอเรียกสั้นๆว่าแคโรไลนาละกันนะคะ เธอก็ได้รับโทรศัพท์โดยปลายสายแจ้งว่า อิซาเบลล่า ลูกสาววัยห้าขวบของเธอ ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุ ขณะที่เธอตกลงมาจากหน้าต่างห้องนอนของเธอ แคโรไลนาและพ่อแม่ของเธอจึงเดินทางไปยังอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นทันทีค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและแคโรไลนาแม่ของหนูน้อยวัยห้าขวบ เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าอิซาเบลล่าเธอนอนอยู่บนพื้นสนามหญ้า เธอหายใจโรยริน และในเวลาต่อมารถพยาบาลก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ อิซาเบลล่าเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ โดยระหว่างทางนั้นก็มีแคโรไลนาแม่ของหนูน้อย เฝ้าดูด้วยความเป็นห่วงอยู่ไม่ห่าง แต่อิซาเบลล่าเธอทนพิษบาดแผลไม่ไหว และเธอก็ได้เสียชีวิตลงในที่สุดค่ะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าทำไมตอนเกิดเหตุอิซาเบลล่าเธอไม่ได้อยู่กับแม่ของเธอ ซึ่งแคโรไลนาเธอได้หย่าขาดกับอเล็กซานเดร์ นาโดนิ พ่อของอิซาเบลล่าค่ะ โดยทั้งคู่พบรักกันตั้งแต่อายุยังน้อย และตอนที่แคโรไลนาเธอตั้งท้องอิซาเบลล่านั้น เธออายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นค่ะ ส่วนอเล็กซานเดร์เขาอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ อิซาเบลล่า นาโดนิ เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันสอง โดยหลังจากที่พ่อและแม่ของเธอหย่าขาดกันนั้น พวกเขาก็ยังคงติดต่อกันเรื่องลูกค่ะ ต่อมาอเล็กซานเดร์ก็เริ่มออกเดทกับหญิงสาวคนใหม่ เธอมีชื่อว่าแอนนา แคโรไลนา จาโทบา ซึ่งต่อไปนี้ปริมจะขอเรียกสั้นๆว่าจาโทบาละกันนะคะ และนั่นจึงทำให้เขาเริ่มห่างกันติดต่อกับแคโรไลนาไปเรื่อยๆค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปอเล็กซานเดร์และจาโทบา พวกเขาก็มีลูกด้วยกันสองคน อายุสามขวบและสิบเอ็ดเดือนค่ะ แต่อเล็กซานเดรก็ยังคงให้เวลากับอิซาเบลล่า โดยเขาจะมารับเธอไปอยู่ด้วยในวันหยุดสุดสัปดาห์ ตามที่ตกลงกันไว้กับแคโรไลนาค่ะ ซึ่งอิซาเบลล่าก็ดูเหมือนเธอจะเข้ากันได้ดีกับครอบครัวใหม่ของพ่อ เธอเหมือนมีเพื่อนเล่นในวัยใกล้เคียงกัน ซึ่งก่อนวันเกิดเหตุก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม อเล็กซานเดรก็มารับอิซาเบลล่าที่บ้านของแคโรไลนาเหมือนเช่นสุดสัปดาห์อื่นๆที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามอเล็กซานเดรและจาโทบาว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาบอกกับตำรวจว่ามีโจรอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา และได้จับอิซาเบลล่าโยนออกจากหน้าต่างห้องนอนของเธอ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจพวกเขารู้สึกถึงความผิดปกติค่ะ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยเอามากๆ และที่สำคัญนะคะ หน้าต่างของอพาร์ตเมนต์ทุกห้องเนี่ยจะมีตาข่ายนิรภัยติดอยู่ค่ะ และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบก็พบว่าตาข่ายนิรภัยของห้องนอนของอิซาเบลล่ามันได้ถูกตัดออกด้วยกรรไกร คำถามที่แวบเข้ามาในหัวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือ คนร้ายมีเวลามากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเขาทำไปเพื่ออะไรกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจถามอเล็กซานเดรไปว่าเขามีศัตรูหรือเปล่า หรือเคยได้รับคำขู่ไหม แต่ก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าเขาไม่มีศัตรูที่ไหนค่ะ นอกจากนี้อเล็กซานเดรและจาโทบาพวกเขากล่าวว่าพวกเขาสงสัยคนเฝ้าประตูอพาร์ตเมนต์ค่ะ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเริ่มสอบปากคำชายต้องสงสัยคนดังกล่าวนี้ โดยเขาได้เล่าว่าผมโทรไปหาผู้จัดการอาคารทันที หลังเกิดเหตุ ผมบอกเขาไปว่ามีเด็กตกลงมาจากตึก ตอนแรกผมคิดว่าเธอตกลงมาจากระเบียง ผมเลยบอกให้ผู้จัดการโทรเรียกรถพยาบาลและแจ้งตำรวจ ซึ่งต่อมาผู้จัดการอาคารก็ได้ออกมายืนยันว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ ส่วนในด้านการสืบสวนสอบสวนนั้น ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ แล้วก็พบว่าประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะใดๆเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น พวกเขาพบหยดเลือด ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเลือดของใคร แต่สิ่งนี้มันทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในห้องนี้แน่ๆ ก่อนที่เหยื่อจะถูกโยนออกทางหน้าต่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจยังกล่าวต่อว่าอพาร์ตเมนต์ค่อนข้างรก แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่มีอะไรแตกหัก ไม่มีอะไรที่อยู่ผิดที่ผิดทาง มันก็แค่บ้านรกปกติธรรมดาทั่วไป และที่สำคัญก็คือไม่มีสิ่งของใดๆหายไป หลักฐานนี้บอกให้รู้ว่าที่นี่ไม่มีการบุกรุก ไม่มีการรื้อค้น ไม่มีหลักฐานว่ามีการต่อสู้ แต่เป็นการฆาตกรรมอย่างแน่นอนค่ะ และจากการสอบปากคำพ่อและแม่เลี้ยงของเหยื่อ พวกเขาเล่าว่าหลังจากกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ อิซาเบลล่าเธอเผลอหลับไประหว่างทาง พวกเขาจึงอุ้มเธอขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์ก่อน และลงมารับลูกๆอีกสองคนที่เหลือในภายหลังค่ะ โดยขณะที่พวกเขากำลังลงลิฟต์มารับลูกๆนั้น เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีคนตะโกนว่ามีเด็กตกลงมาจากตึก ซึ่งก็คืออิซาเบลล่านั่นเองค่ะ โดยร่างของเธอนอนอยู่กับพื้นสนามหญ้าข้างตู้ยาม เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าอิซาเบลล่าเธอถูกทำร้ายร่างกาย เพราะว่ามันมีเลือดที่ประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์ มีรอยเลือดที่ทางเข้าห้อง ซึ่งบ่งชี้ว่ามันหยดลงพื้นระหว่างเดินเข้าบ้านค่ะ นั่นหมายความว่าอิซาเบลล่าเธอได้รับบาดเจ็บมาจากข้างนอก เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นผ้ากองโตรอซักอยู่ในอ่างและบนเครื่องซักผ้า พวกเขาสังเกตเห็นว่ามันมีถังใบหนึ่ง มีผ้าแช่อยู่ ซึ่งดูเหมือนผ้าอ้อม มันถูกแช่อยู่ในน้ำยาซักผ้า เจ้าหน้าที่แปลกใจมาก เพราะว่ามันมีผ้าเยอะแยะรอซักอยู่ แต่กลับซักแค่ผ้าอ้อมในถัง เจ้าหน้าที่จึงเอาผ้าอ้อมจากถังใบนั้นไปตรวจ และผลก็ปรากฏว่ามีเลือดติดอยู่บนผ้าผืนนั้นค่ะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบกรรไกรในห้องครัว ซึ่งต่อมาก็ได้รับการยืนยันว่ากรรไกรอันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ตัดตาข่ายนิรภัย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาพบว่าบนกรรไกรอันนี้เนี่ยนะคะ มันมีเส้นใยจากตาข่ายนิรภัยติดอยู่ค่ะ ส่วนผลการชันสูตรร่างของเหยื่อนั้น พบบาดแผลลึกบนหน้าผาก ซึ่งอาจเกิดจากของมีคม ใบหน้าและเล็บของเหยื่อมีอาการเขียวช้ำ และมีการบาดเจ็บที่คอ ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่ามันสอดคล้องกับการถูกบีบรัด และสาเหตุของการเสียชีวิตก็คือ การบาดเจ็บหลายระบบ และภาวะขาดออกซิเจน เนื่องจากการถูกบีบรัดเข้าที่บริเวณลำคอค่ะ กลับมายังการสอบปากคำอเล็กซานเดรกันต่อนะคะ เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาเห็นคนร้ายจริงๆ คนร้ายใส่เสื้อยืดสีดำ เขาพังประตูเข้าไป เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถามกลับอเล็กซานเดรไปว่า แล้วทำไมคุณไม่สู้กับคนร้ายล่ะ อเล็กซานเดรเขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตเห็นว่าคำให้การของทั้งอเล็กซานเดรและจาโทบา มันดูเป็นขั้นเป็นตอน เหมือนพวกเขาเตรียมกันมา และที่สำคัญนะคะคำให้การของพวกเขาทั้งคู่ มันดูแปลกเอามากๆค่ะ เพราะลำดับข้อเท็จจริงที่พวกเขาเล่ามานั้น มันไม่ตรงกับปากคำของพยานคนอื่นๆ พวกเขามัวแต่ห่วงเล่าว่ามีคนอื่นในที่เกิดเหตุ และโทษคนนั้นว่าเป็นต้นเหตุให้ลูกสาวเสียชีวิตมากกว่าอยากจะไขคดีจริงๆ หรือพูดง่ายๆก็คือ พวกเขาพยายามโน้มน้าวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เชื่อในข้อมูลที่พวกเขาบอกเล่าค่ะ คดีนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนและสื่อของบราซิลเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าสองสามีภรรยาคู่นี้จะเดินทางไปที่ไหน สื่อก็ติดตามไปด้วยประหนึ่งเป็นเหมือนเงาตามตัวเลยค่ะและในคดีนี้นะคะอันโทนิโอ นาโดนิพ่อของอเล็กซานเดรยังเป็นทนายฝ่ายจำเลยอีกด้วยค่ะซึ่งต่อมาก็มีการเปิดเผยว่าทรัพย์สินส่วนใหญ่ของอเล็กซานเดรไม่ว่าจะเป็นบ้านและรถยนต์ทั้งหมดที่เขามีแท้จริงแล้วนั้นมันเป็นของพ่อของเขาค่ะและยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ยังมีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่าจาโทบาเธอตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าหลังคลอดลูกคนที่สองอีกด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจขอคำสั่งศาลเข้าจับกุมอเล็กซานเดรและจาโทบาเป็นการชั่วคราวโดยขณะที่ทั้งสองถูกควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจนั้นมีสื่อและฝูงชนมายืนรอเป็นจำนวนมากสื่อได้ถามอเล็กซานเดรไปว่าคุณบริสุทธิ์ไหมเขาตอบกลับมาว่าผมบริสุทธิ์ สื่อก็ถามต่อไปว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะแต่อเล็กซานเดรยังไม่ทันจะได้ตอบอะไรค่ะฝูงชนก็ต่างพากันตะโกนออกมาว่าฆาตกรฆาตกรและพยายามจะเข้ามาใกล้ตัวเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงช่วยกันป้องกันและรีบพาอเล็กซานเดรและจาโทบาเดินเข้าไปในตึกให้เร็วที่สุดและเนื่องจากคดีนี้มันได้รับความสนใจเป็นวงกว้างถึงกับเป็นข่าวออกทีวีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันดังนั้นจึงมีข้อมูลใหม่ๆเปิดเผยออกมาเรื่อยๆค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือภาพฟุตเทจจากกล้องวงจรปิดของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งที่เปิดเผยภาพช่วงเวลาสุดท้ายที่อิซาเบลล่าเธอยังมีชีวิตอยู่ซึ่งจะเห็นว่าเธอดูมีความสุขมากๆเลยค่ะส่วนในด้านการสืบสวนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้สอบปากคำพยานสำคัญสามคนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุโดยมีพยานคนหนึ่งเธอเป็นพยาบาลเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงเอะอะมาจากไซต์ก่อสร้างที่อยู่ข้างอาคารค่ะซึ่งถ้าในคืนเกิดเหตุมีคนร้ายจริงไซต์ก่อสร้างนี้อาจจะเป็นทางหลบหนีก็เป็นไปได้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสอบถามไปยังหัวหน้าคนงานของไซต์ก่อสร้างดังกล่าวเจ้าหน้าที่ถามเขาว่าเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหมเขาบอกว่าไม่เห็นอะไรผิดปกติเลยแต่สัปดาห์นี้มีคนมานอนที่ไซต์เขาอาจจะรู้อะไรก็ได้หัวหน้าคนงานจึงโทรไปหาคนงานคนแรกที่มาถึงไซต์เมื่อวันอาทิตย์เขาถามคนงานคนนั้นว่าตอนไปถึงไซต์มีอะไรผิดสังเกตไหมมีร่องรอยของการบุกรุกบ้างหรือเปล่าคนงานตอบกลับมาว่าตอนเขาไปถึงประตูไซต์มันเปิดอยู่เหมือนมีคนบุกรุกเข้าไปแต่ไม่มีสิ่งของใดๆหายไปนอกจากนี้หัวหน้าคนงานยังแสดงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและสื่อเห็นว่าการบุกรุกเข้าไปในอาคารนั้นมันง่ายขนาดไหนและเรื่องนี้ก็ถูกตีพิมพ์เป็นข่าวขณะเดียวกันนั้นคนงานก่อสร้างที่ให้ข้อมูลดังกล่าวก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำและดูเหมือนว่า เขาถูกกดดันให้เปลี่ยนคำให้การค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาเขาไปแถลงข่าว เขาก็บอกว่าประตูไม่ได้พัง ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลย และเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ หลังจากเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรม อเล็กซานเดรและจาโทบาก็ได้ถูกปล่อยตัวจากการคุมขังค่ะ แต่การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไป โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบอุปกรณ์ จี พี เอส ที่ติดอยู่ในรถของอเล็กซานเดร แล้วก็พบว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาที โดยสรุปเป็นไทม์ไลน์ได้ดังนี้ค่ะ ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาที อเล็กซานเดรจอดรถในโรงรถ เขาและจาโทบาพาอิซาเบลล่าขึ้นไปนอนบนห้อง ซึ่งอยู่ชั้นหกของอพาร์ตเมนต์ เนื่องจากอิซาเบลล่าเธอหลับอยู่ โดยที่พวกเขาจะกลับมารับลูกๆอีกสองคนที่เหลือค่ะ และในอีก สิบสาม นาทีต่อมา หรือในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที คนเฝ้าประตูได้ยินเสียงเหมือนรถชนกัน เขารีบวิ่งออกไปดูทันที แล้วก็พบอิซาเบลล่านอนอยู่บนพื้นสนามหญ้า หลังจากนั้นเขาก็โทรไปหาผู้จัดการอาคาร ก่อนที่ผู้จัดการอาคารจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที โดยในระหว่างนั้น จาโทบาเธอก็อยู่ในอพาร์ตเมนต์ค่ะ เธอโทรไปหาพ่อของเธอเป็นคนแรก พูดคุยกันไม่กี่วินาที หลังจากนั้นเธอก็โทรไปหาพ่อสามี พูดคุยกันไม่กี่วินาทีเช่นกันค่ะ ซึ่งตอนที่เธอโทรศัพท์นั้น มันเป็นเวลาเดียวกับที่ผู้จัดการอาคารโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือพูดง่ายๆก็คือ หนึ่งนาทีหลังจากที่อิซาเบลล่าเธอตกลงมาจากตึกนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามองว่ามันมีความย้อนแย้งกับคำให้การของทั้งคู่ เพราะพวกเขาบอกว่ามีโจรบุกเข้ามาในห้อง ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะคะ เท่ากับว่าพวกเขาทั้งคู่เนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับคนร้ายอยู่ คำถามก็คือ แล้วมันจะเป็นไปได้หรอ ที่พวกเขาจะไม่วิ่งตามคนร้ายไป หรือตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนในอพาร์ตเมนต์ และมันยังย้อนแย้งกับคำให้การก่อนหน้านี้ ที่พวกเขาบอกว่าพวกเขากลับไปที่รถ เพื่อพาลูกอีกสองคนที่เหลือขึ้นมาบนห้อง และตอนที่พวกเขากลับเข้ามาในอพาร์ตเมนต์อีกครั้ง ถึงรู้ว่าอิซาเบลล่าเธอหายตัวไปค่ะ ดังนั้นอเล็กซานเดรและจาโทบาจึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวอีกครั้ง โดยในครั้งนี้พวกเขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมอิซาเบลล่าค่ะ และเมื่อการพิจารณาคดีได้เริ่มขึ้น ในชั้นศาลทีมนิติเวชได้นำเสนอวิดีโอตัวหนึ่ง ซึ่งจัดทำโดยอ้างอิงจากหลักฐานและเบาะแสต่างๆที่พบในจุดเกิดเหตุ ซึ่งทฤษฎีที่ทางนิติเวชเขาได้หยิบยกขึ้นมานั้นก็คือ อเล็กซานเดรและจาโทบาได้มีการกระทำรุนแรงกับอิซาเบลล่าจนเธอมีบาดแผลลึกที่หน้าผาก ส่วนผ้าอ้อมที่พบในถังอาจเป็นผ้าที่พวกเขาใช้พันรอบศีรษะของเธอ แต่ก็ไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงตรงจุดนี้ โดยการตรวจ ดี เอ็น เอ แต่อย่างใดค่ะ ส่วนบาดแผลที่คอของเหยื่อ เจ้าหน้าที่ชันสูตร เจอรอยเล็บ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นฝีมือของใคร เป็นฝีมือของอเล็กซานเดรหรือจาโทบากันแน่ แต่ในวิดีโอของทางนิติเวชพวกเขาได้จำลองเหตุการณ์ให้จาโทบาเป็นผู้กระทำค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ให้ความเห็นว่าอเล็กซานเดรแทบจะไม่มีเล็บ เพราะเขากัดเล็บมือของตัวเองไปจนถึงฐานเล็บ ในทางกลับกันจาโทบาเธอมีเล็บยาวตามปกติที่สามารถทิ้งร่องรอยดังกล่าวไว้ได้ และเมื่อการพิจารณาคดีเข้าสู่วันที่ห้า ซึ่งเป็นวันสุดท้าย หลังจากที่ผู้คนรอคอยดูการต่อสู้คดีระหว่างฝ่ายจำเลยและอัยการอย่างใจจดใจจ่อ ผลการพิจารณาคดีก็ออกมาว่าทั้งคู่มีความผิดฐานฆาตกรรมอิซาเบลล่า นาโดนิ โดยอเล็กซานเดรพ่อของเหยื่อถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา สามสิบเอ็ด ปี หนึ่ง เดือนและอีก สิบ วัน โทษฐานฆาตกรรมบุคคลอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี ด้วย สาม ข้อหาอุกฉกรรจ์ โดยเพิ่มโทษหนักขึ้นจากความที่เหยื่อเป็นผู้สืบทอดสายโลหิตโดยตรง และเพิ่มโทษจำคุกอีก แปด เดือน โทษฐานทำลายหลักฐานค่ะ ส่วนจาโทบาผู้เป็นแม่เลี้ยงนั้น เธอถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา ยี่สิบหก ปี แปด เดือน โทษฐานฆาตกรรมบุคคลอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี ด้วย สาม ข้อหาอุกฉกรรจ์ค่ะ และเชื่อไหมคะทุกคน หลังจากที่ผลการตัดสินออกมาเนี่ย ผู้คนที่มายืนรอฟังคำตัดสินที่หน้าศาลต่างร้องเฮด้วยความดีใจ บางคนถึงกับจุดพลุฉลองเลยล่ะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคดีของอิซาเบลล่า นาโดนิ หนูน้อยวัยห้าขวบ แล้วทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าในปัจจุบันนี้ทั้งอเล็กซานเดรและจาโทบาก็ไม่เคยยอมรับสารภาพหรือกล่าวโทษกันเองเลยค่ะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาชญากรรมก็ได้ระบุว่านี่อาจจะเป็นวิธีที่สะเทือนใจน้อยที่สุด ที่พวกเขาเลือกมองตัวเองว่าพวกเขาตกเป็นเหยื่อของความผิดพลาดของกระบวนการยุติธรรม เพราะการสารภาพจะทำให้พวกเขาสูญสิ้นความเห็นอกเห็นใจที่ยังพอมีอยู่บ้าง และสำหรับวันนี้ปริมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ